เด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารรัตนวิทยาพัฒน์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเขตปทุมวันทรงเปิดศูนย์โปรตอนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาและทอดพระเนตรนิทรรศการความเป็นมาของศูนย์โปรตอนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเป็นศูนย์การรักษาโรคมะเร็งด้วยรังสี X พลังงานสูงและลำอิเล็กตรอนด้วยเครื่องเร่งอนุภาคซึ่งพัฒนาสู่เครื่องเร่งอนุภาคควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์โดยมีเป้าหมายในการทำลายเซลล์มะเร็งเพื่อรักษาผู้ป่วยให้หายขาดจากโรครวมถึงเกิดผลข้างเคียงน้อยที่สุดแต่มีประสิทธิภาพสูงสุด ปัจจุบันมีเครื่องเร่งอนุภาคจำนวนทั้งสิ้น 6 เครื่องสามารถให้บริการฉายรังสีแก่ผู้ป่วยได้ปีละประมาณ 4,000 คนโดยเตรียมให้บริการมาตั้งแต่ปี 2557 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานชื่อศูนย์แห่งนี้ทรงให้การสนับสนุนด้วยทรงตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาโรคมะเร็งอย่างครบวงจรในประเทศไทย เพื่อยกระดับและพัฒนาด้านวิธีการรักษาโรคมะเร็งให้ดียิ่งขึ้นและมีประสิทธิภาพสูงสุดปลอดภัยที่สุดตามมาตรฐานระดับสากล การรักษาด้วยอนุภาคโปรตอนทำให้เนื้อเยื่อที่อยู่โดยรอบก้อนมะเร็งทั้งส่วนหน้าและส่วนหลังจะได้รับปริมาณรังสีที่น้อยหรือแทบไม่โดนรังสี ผลกระทบจากรังสีในร่างกายจึงมีผลดีกว่ารูปแบบอื่นมีความเสี่ยงน้อยแพทย์มักเลือกใช้รักษามะเร็งในส่วนที่ก้อนมะเร็งหรือเนื้องอกใกล้เคียงกับอวัยวะสำคัญเช่นมะเร็งฐานกะโหลกศีรษะมะเร็งบริเวณไซนัสหรือมะเร็งตับ นับตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2564 ศูนย์โปรตอนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดามีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาจำนวน 174 คนกลุ่มโรค3อันดับแรกที่เข้ารับการรักษาได้แก่มะเร็งตับมะเร็งบริเวณศีรษะและลำคอและมะเร็งในสมองโดยเป็นคนไทย90%และชาวต่างชาติ10%เวลา 14:45 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชทานเหรียญกาชาดสดุดีชั้นที่ 1แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้สภากาชาดไทย พระราชทานพระราชวโรกาสให้กรรมการสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลเพื่อสมทบเงินฝากอาคารศรีสวรินทิรานุสรณ์150 ปีโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาสภากาชาดไทย ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ 346 โดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 รายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการตรวจสอบการถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทยประจำปี 2565 สำนักเลขาธิการสภากาชาดไทยเสนอหนังสือรายงานกิจการสภากาชาดไทยประจำปี 2564 สำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรกลุ่มงานกลยุทธ์องค์กรเสนอหนังสือพระราชกรณียกิจประจำปีพุทธศักราช 2564 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์เสนอกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและกิจกรรมบรรเทาทุกข์อื่นๆสำนักงานจัดหารายได้เสนอการจัดงานกาชาดประจำปี 2565
ตอนนี้ ก็จะแบ่งเป็นสองระบบ
เวลา 10:28 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 เป็นวันที่ 5 ในวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์รวม2คน มีดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 1,945 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์มุ่งเน้นการเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคมภาคตะวันออกมีหน้าที่ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรมมีความรักและผูกพันต่อท้องถิ่นน้อมนำพระบรมราโชบายมาปรับใช้เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนฐานรากโดยมีกลไกการพัฒนานักศึกษาวิศวกรสังคมสร้างความสามารถในการบริหารจัดการตนเองของชุมชนท้องถิ่นให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ต่อให้เกิดการจัดการศึกษาตลอดชีวิต โดยใช้ชุมชนเป็นฐานผลักดันโครงการวิจัยเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในจังหวัดฉะเชิงเทราในทุกมิติ ในตอนบ่ายพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญาบัณฑิตกิตติมศักดิ์รวม3คนรวมทั้งดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตรับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 1,655 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในท้องถิ่น โดยเฉพาะการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก และพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ในท้องถิ่นทุกมิติทางการศึกษา ร่วมกับศูนย์พัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต แห่งภูมิภาคอาเซียน Southeast Asia Center มีการเตรียมความพร้อมเพื่อเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านวิชาชีพครู และพัฒนาทักษะ soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษ สมรรถนะด้านดิจิทัล บูรณาการศาสตร์ในการพัฒนาท้องถิ่น ส่งเสริมความรัก และความภูมิใจในท้องถิ่นของตน
แสวงหา นางสาวอิงออนใบจำปีนาง
ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตยืนลำดับหนึ่ง